มันเป็นศาสตร์การแสดงอีกอย่างหนึ่งเลยนะ คือจริงๆ บางทีเราดูเราเดินมันดูเหมือนแบบอ๋อเล่นละครเหมือนทั่วไปหรือเปล่าไม่ใช่ไม่เหมือนเลย เพราะว่ามันจำกัดพื้นที่บางทีเราจะแบบ acting เนี่ยเราต้อง acting ได้แค่เนี้ย เราไม่สามารถที่จะแบบอย่างเงี้ยแล้วไม่ได้มันทุกอย่างมันขาดไปหมดเลยหรือเราจะอย่างเงี้ยหัวก็ขาดอะไรเงี้ยหรือจะอย่างเงี้ยหัวทุกอย่างมันโดนจำกัดเป็นบล็อก แล้วมันก็ใช้เวลาการถ่ายทำค่อนข้างที่จะเร็ว3 วัน
3 วันเสร็จแล้ว
3 วันเสร็จแล้วตอนหนึ่งเรื่อง วันละประมาณ60 ซีน ผมพูดเลยพี่มันไม่ง่ายเลย มันค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาในการจำบท
อ๋อ
ใช่มันบทมันเยอะบทมันยาว แล้วตัวละครมันน้อยพี่พอตัวละครน้อยปุ๊บอะการวนเล่นกันอะมันมีไม่กี่คน บางทีเราเพิ่งแบบนั่งติดพื้นอ่ะอินดี้เข้าฉากอะไรเงี้ยยังไม่ทันได้นั่งยังไม่ทันได้พักอะไรเงี้ยคือมันเป็นการเหมือนแบบวนนักแสดงสวิตช์นักแสดงอะไรเงี้ยแต่ว่ามัน ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ท้าทายตัวเราเหมือนกันว่าโอเค เราไม่เคยได้ทำงานแบบนี้ เราไม่เคยมีโอกาสได้รับแนวตั้งอะไรเงี้ยซึ่ง ก็ยอมรับอย่างหนึ่งว่าตอนที่เรารับแนวตั้งดี้ไม่เคยได้รู้เลยว่าละครแนวตั้ง หรือว่าไมโครดราม่าเนี่ยเป็นยังไง มันใช้เวลาถ่ายแป๊บเดียวพี่มัน3 วันจบอะบางทีมันหลายคนฟังบอกหูอินดี้เล่นไป10เรื่อง ไม่ใช่ มันถ่าย3วันจบตอนหนึ่งเรื่อง มันก็เลยแบบมันดูเหมือนแบบ10เรื่องอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ3วันจบแล้ว มันไม่มีช่วง dead air เยอะ คือพอเวลาเล่าอ่ะมันมีเวลาเล่าแค่เนี้ย EP หนึ่งมันมีแค่ 2 นาทีครึ่ง แล้วมันมีแค่ 60 EP พอมันโดนจำกัดแบบพี่ การ pacing อ่ะ การเร่ง tempo มันไม่มีจังหวะ dead air เลย มันจะไม่เหมือนละครยาวที่เราคุ้นเคยว่าโอเค พอมันจุดถึง peak แล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นช่วงแบบอ่ะซาลงมาแล้วคุยเยอะๆหน่อยดราม่าเยอะๆอันนี้ไม่เลยไอ้นี่คือแบบโอ้โหคือไม่ให้คนดูหายใจอ่ะเพราะว่าทุกคลิปอ่ะมันต้องทำให้คนอ่ะตามตลอด ต้องทำให้คนคอยติดตามว่าเออเป็นยังไงอะไรยังไง เพราะฉะนั้นจังหวะการเล่นมันแผ่วไม่ได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ